ถ้าจะพูดถึงซอมบี้เกาหลีแน่นอนว่าหนังที่ผุดขึ้นมาครับคงจะนับมากมายไม่ถ้วนโดยหนังซอมบี้แต่ละเรื่องนั้นจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปไม่ซ้ำพล็อตครับจึงทำให้หนังซอมบี้เกาหลีนั้นมีมาตรฐานที่สูงอยู่พอสมควรและยังน่าติดตามอยู่ตลอด Alive เป็นหนังซอมบี้เกาหลีอีกเรื่องที่บอกได้เลยว่าโคตรดีโดยมีพัคชินเฮครับนางเอกตัวท็อปของเกาหลีมารับบทนำในหนังเรื่องนี้ด้วยยิ่งทำให้การันตีได้เลยว่าจะต้องสนุกและเข้มข้นกันอย่างแน่นอนโดยจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของวันหนึ่งในกรุงโซลที่เขตชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งครับอยู่ๆก็เกิดเหตุจลาจลปั่นป่วนขึ้นมาซะแบบนั้นซึ่งต่อมาก็มารับรู้โดยทั่วกันว่าเป็นเหตุโรคระบาดที่มีคนติดเชื้อและกลายเป็นผีดิบเดินได้ครับอีกทั้งถ้ามันได้กัดใครเข้าไปแล้วจะต้องติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปด้วยแต่ในวันที่แถบนั้นมีซอมบี้เยอะแยะไปหมดครับยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เหลือรอดโอจุนอูชายหนุ่มหัวทองครับที่มีชีวิตอยู่กับเกมออนไลน์เขาต้องติดแหงกอยู่ตัวคนเดียวในอพาร์ตเมนต์โดยอาหารที่ตุนไว้เพียงน้อยนิดครับและร่วมกันเอาชีวิตรอดกับคิมยูบินสาวสวยผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งที่อยู่ตึกตรงข้ามที่ต้องช่วยกันในการฝ่าฝูงซอมบี้พวกนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดจากห้องตัวเองครับที่ไม่หลงเหลืออาหารอยู่แล้วสวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังซอมบี้เกาหลีเรื่องใหม่แต่ไม่ล่าสุดอย่างเรื่อง Alive คนเป็นฝ่านรกซอมบี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยขึ้นมาที่โอจุนอูชายหนุ่ม skinhead ผมสีทองครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในห้องกับเกมออนไลน์ของเขาตลอดเวลาเช้าวันนี้ก็ดูเหมือนกับวันปกติทั่วๆไปที่ผ่านมาของเขานั่นแหละพร้อมกับโน้ตจากแม่ของเขาครับที่ได้ทิ้งเงินก้อนหนึ่งเอาไว้ให้กับพระเอกได้หาข้าวทานเองจุนอูในตอนนี้ครับทำงานเป็นสตรีมเมอร์เขาจะไลฟ์สดเวลาเล่นเกมจนมีแฟนคลับมากมายซึ่งในขณะที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่นั้นก็มีข้อความแจ้งเตือนภาวะฉุกเฉินครับไปยังมือถือทุกคนในเกาหลีซึ่งข้อความนั้นได้บอกว่ามีประชาชนบางส่วนก่อเหตุรุนแรงขึ้นมาและมีบางส่วนครับที่ทำร้ายผู้อื่นอย่างโหดเหี้ยมผู้คนก็ต่างแตกตื่นและก็โกลาหลไปทั่วทั้งเกาหลีจุนอูในตอนนี้ก็เลยค่อยๆแง้มมาดูที่หน้าต่างและก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นตรงหน้าผู้คนมากมายครับต่างวิ่งหนีกันออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่และคนที่ติดเชื้อโรคซอมบี้ครับก็คอยไล่กัดคนที่ผ่านไปผ่านมากันอย่างบ้าคลั่งในขณะเดียวกันนั่นเองก็มีคนปริศนามาเคาะที่ประตูห้องของพระเอกซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นคนที่จุนอูไม่เคยรู้จักมาก่อนซะด้วยชายปริศนาไม่รอช้าครับวิ่งเข้ามาหลบในห้องของพระเอกอย่างรวดเร็วชายคนนั้นเอ่ยปากขอโทษเขาครับพร้อมกับบอกว่าข้างนอกเนี่ยมีคนแปลกๆอยู่เต็มไปหมดทว่าชายคนนี้ก็มีท่าทีแปลกๆเหมือนกันและขอพระเอกในการเข้าใช้ห้องน้ำจุนอูก็เลยบอกครับว่าให้เขารีบใช้แล้วรีบออกไปซะในขณะเดียวกันนั่นเองเมื่อจุนอูได้เปิดข่าวขึ้นมาครับนักข่าวก็ได้กล่าวว่าซอมบี้พวกนี้ครับจะมีท่าทีที่ใช้ความรุนแรงมีเลือดออกจากดวงตาและจะมีการกินเนื้อมนุษย์ร่วมด้วยผู้คนจะติดเชื้อจากการที่โดนถูกกัดในขณะเดียวกันนั่นเองชายปริศนาครับก็ออกมาจากห้องน้ำจุนอูที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับเขาหยิบมีดขึ้นมาเพื่อไล่ขู่ชายคนนั้นให้ออกไปซะแต่เขาคนนี้ครับกลับไม่ยอมออกไปนะสิแล้วสิ่งผิดปกติบางอย่างก็ได้เกิดขึ้นกับชายปริศนาคือเขามีท่าทีที่เปลี่ยนไปครับพร้อมๆกับเลือดที่ไหลออกมาจากดวงตา ซึ่งก็เป็นอาการของผู้ติดเชื้อที่พระเอกเพิ่งฟังมาหมาดๆก่อนที่ชายปริศนาคนนี้ครับจะกลายเป็นซอมบี้ในที่สุดจุนอูที่เห็นแบบนั้นเนี่ยจึงรีบผลักเขาออกไปอย่างรวดเร็วและได้ผลักตู้เย็นครับมาปิดกั้นประตูทางเข้าเอาไว้เพื่อกันฝูงซอมบี้บุกเข้ามาในห้องของเขาก่อนที่จุนอูครับจะได้รับข้อความจากคุณพ่อและก็แม่ว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขาหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วและบอกให้พระเอกครับห้ามเปิดประตูห้องให้กับใครโดยเด็ดขาดในคืนนั้นจุนอูได้มานั่งรวบรวมอาหารที่มีในห้องครับแต่มันก็มีน้อยนิดซะเหลือเกินซึ่งถ้าคำนวณคร่าวๆเนี่ยก็สามารถทำให้เขาประทังชีวิตได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้นแหละก่อนที่เช้าวันต่อมาครับจุนอูก็ได้ถ่ายรูปตัวเองและแจ้งชื่อที่อยู่เพื่อขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกโดยการโพสต์รูปตัวเองครับลงบนสื่อโซเชียลซึ่งในโลกโซเชียลตอนนี้เนี่ยก็มีคนมาขอความช่วยเหลือรวมถึงมีคนพยายามจะติดต่อกับคนภายนอกครับแต่ก็ดันมาตกตึกเสียชีวิตไปเพราะโทรศัพท์ในตอนนี้ครับหาสัญญาณค่อนข้างยากจุนอูก็เลยเกิดไอเดียได้ผูกมือถือของเขาเข้ากับโดรนเพื่อบินสำรวจไปที่ข้างนอกในตอนนี้ครับภายนอกอพาร์ตเมนต์และในห้องต่างๆก็มีผู้ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากมันก็เลยทำให้จุนอูรู้ว่าเขาไม่สามารถไปไหนได้อีกต่อไปและโทรศัพท์ครับก็มาดันแบตหมดไปเสียก่อนเขาจึงกลับไปเล่นเกมคอมและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอินเทอร์เน็ตครับจะพังจนใช้งานไม่ได้แล้วในกลางดึกคืนนั้นเองครับจุนอูได้เห็นตำรวจหญิงใต้อพาร์ตเมนต์คนหนึ่งกำลังวิ่งหนีซอมบี้พร้อมกับยิงพวกมันไปด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อยแถมยังสามารถลุกขึ้นมาเดินได้ตามปกติอีกแล้วเธอคนนี้ครับก็พลาดท่าโดนพวกมันรุมกัดเข้าจนได้และเมื่อจุนอูเห็นแบบนั้นจึงเปิดหน้าต่างครับพร้อมกับตะโกนเรียกร้องความสนใจจากฝูงซอมบี้เพื่อช่วยเหลือเธอแต่พวกมันกลับไม่ยอมฟังลากเธอคนนี้ครับไปกินต่อหน้าต่อตาของพระเอกซึ่งหลังจากจุนอูตะโกนขึ้นมาแล้วนั้นก็ได้ทำให้มีซอมบี้ร่างยักษ์คนหนึ่งครับได้เข้ามาทุบที่หน้าห้องของพระเอกจนตู้เย็นในตอนนี้ไม่สามารถป้องกันประตูได้อีกต่อไปขืนอยู่ต่อไปครับมีแต่ตายกับตายจุนอูในตอนนี้ไม่มีทางเลือกจำใจต้องวิ่งออกมาที่ระเบียงเพื่อล่อซอมบี้ยักษ์ตัวนั้นลงไปตายข้างล่างจนเขาก็ทำสำเร็จก่อนที่ตัวจุนอูจะกลับมาซ่อมประตูที่พังครับพร้อมกับอาหารที่เขาเหลืออยู่น้อยนิดตกเละเทะเทกระจาดกระจายไปหมดก่อนที่เขาจะมานั่งตัดพ้อกับตัวเองครับว่าไม่น่ามีทางรอดอีกต่อไปแล้วแหละไม่มีทั้งอาหารครับไม่มีทั้งความช่วยเหลือพระเอกในตอนนี้จึงตัดสินใจอัดวิดีโอแนะนำตัวเองครับพร้อมกับอัพลงสื่อโซเชียลเพื่อขอความช่วยเหลือต่อไปจนกระทั่งเจ็ดวันของการแพร่ระบาดได้ผ่านไปจุนอูพระเอกของเรายังคงติดอยู่ที่นี่ต่อโดยตัวเขาครับได้เอากระดาษมาปิดหน้าต่างเอาไว้ทั้งหมดในตอนนี้อาหารในห้องของเขาก็หมดเกลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมน้ำก็ยังไม่ไหลอีกต่างหากพระเอกในตอนนี้เครียดเป็นอย่างมากไม่รู้จะหาทางออกไปจากที่นี่ได้อย่างไรวันที่สิบครับโอจุนอูยังติดอยู่ในห้องนี้ต่อได้เข้ามานั่งอัดคลิปเหมือนเดิมพร้อมกับบอกว่าในตอนนี้อาหารและก็น้ำหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทีวีครับก็ฉายแต่ภาพเดิมๆไม่ให้ประชาชนคนไหนออกจากบ้านโดยเด็ดขาดไม่รู้ถึงความคืบหน้าจากความช่วยเหลือต่างๆเลยเขาจึงพยายามจะใช้เครื่องมือวิทยุสื่อสารครับและรับสัญญาณจากโลกภายนอกแต่บ้านเขาก็มีแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยแบบไร้สายจึงไม่สามารถประดิษฐ์เครื่องรับสัญญาณต่างๆอะไรได้เลยวันที่สิบห้าผ่านไปครับพระเอกร้องไห้อย่างหนักจนแทบเสียสติท่ามกลางความสิ้นหวังแต่พระเอกในตอนนั้นกลับดันได้ยินเสียงโทรศัพท์แจ้งเตือนขึ้นมา และก็ได้พบว่าเป็นข้อความจากคุณแม่ครับที่ได้บอกให้เขาอยู่แต่ในบ้านห้ามออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาดทว่าสัญญาณที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีทำให้เขาครับจำเป็นต้องปีนออกไปที่นอกตัวอาคารเพื่อฟังเสียงข้อความต่อซึ่งแม่ก็ได้บอกว่าตอนนี้เธอติดอยู่ที่ออฟฟิศของพ่อครับและก็พี่สาวจุนอูทั้งหมดในครอบครัวเราปลอดภัยดีและพอพระเอกพูดไปได้สักพักครับพวกเขาก็ถูกฝูงซอมบี้บุกเข้ามาในตอนนี้ครอบครัวของจุนอูก็โดนกัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่จุนอูได้ยินเต็มสองหูเลยครับจุนอูในตอนนี้เสียใจเป็นอย่างมากที่ครอบครัวของเขาไม่สามารถรอดจากฝูงซอมบี้พวกนี้ได้เขาก็ได้แต่เพียงทำลายข้าวของอย่างบ้าคลั่งและเปิดประตูห้องออกมาข้างนอกครับแล้วจะไปตีพวกมันด้วยความโกรธแค้นพระเอกในตอนนี้ทั้งตะโกนทั้งด่าเสียงดังครับจนทำให้ฝูงซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยวิ่งกรูเข้ามาที่หน้าห้องของเขากันเป็นอย่างมากทำให้จุนอูต้องหนีตายจากฝูงซอมบี้อีกหลายสิบตัวอีกครั้งที่พยายามจะไล่ฆ่าเขาซึ่งก็ไม่วายพระเอกสามารถกลับมาที่ห้องตัวเองได้อย่างปลอดภัยจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ ได้ผ่านไปครับจุนอูก็ยังคงติดอยู่ในห้องนี้ต่อที่ในตอนนี้ไฟทั้งประเทศค่อยๆดับลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่พระเอกจะตัดสินใจครั้งใหญ่ในการจะผูกคอตัวเองครับเพื่อจบเรื่องราวบ้าๆนี้ซะแต่ทว่าตอนที่เขากำลังจะตายอยู่นั้นก็ได้เห็นลำแสงเลเซอร์จากตึกตรงข้ามครับพุ่งมาที่เขาแบบพอดีพยายามห้ามเขาจากการกระทำแบบนั้นจนตัวของพระเอกสามารถหลุดออกมาจากเชือกที่รัดคอได้สำเร็จแสงเลเซอร์ที่ว่านั้นได้ชี้ไปที่ตัวอักษรครับเพื่อสื่อสารกับเขาโดยหญิงสาวปริศนาคนนั้นได้ด่าเขาว่าโง่ครับเธอคนนี้เป็นผู้รอดชีวิตที่อยู่ตึกตรงข้ามกับพระเอกจุนอูก็เลยดีใจเป็นอย่างมากที่พบคนรอดชีวิตเหมือนกับเขาแล้วสักทีซึ่งในห้องของหญิงสาวปริศนาคนนั้นครับเธอนั้นมีความรอบคอบมากๆเพื่อจะเอาชีวิตรอดโดยวางกับดักเพื่อเอาชีวิตรอดต่างๆมากมายในห้องเธอได้วางแผนแบ่งน้ำอาหารไว้เป็นอย่างดีในแต่ละวันถึงทั้งสองคนนี้ได้เขียนแนะนำตัวเองซึ่งกันและกันครับหญิงสาวปริศนาคนนี้เธอมีชื่อว่าคิมยูบินแต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะคุยอะไรไปได้ต่อมากนักอยู่ๆก็มีซอมบี้กลุ่มหนึ่งครับที่บุกเข้ามาที่หน้าห้องของยูบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอจึงฆ่าซอมบี้ดังกล่าวทิ้งไปในทันทีซึ่งวันต่อมาเนี่ยจุนอูก็ทำเครื่องบินโดรนครับบินเข้าไปที่ห้องของยูบินเพื่อเชื่อมเชือกผูกทั้งสองตึกเข้าด้วยกันและใช้มันเป็นรอกส่งของครับซึ่งยูบินได้แบ่งอาหารส่วนหนึ่งของเธอให้กับจุนอูได้กินเพราะว่าเธอยังคงมีอาหารหลงเหลืออยู่บ้างในขณะที่พระเอกไม่มีเหลือแล้วแต่ยังไม่ทันที่จะทำอะไรได้มากนักก็มีซอมบี้เสือกฉลาดครับหยิบเชือกของยูบินที่หล่นลงพื้นในตอนนั้นตอนที่เธอพยายามจะทำรอกส่งอาหารให้กับจุนอูซอมบี้ตัวนั้นได้พยายามจะปีนเชือกนั้นเข้าไปที่ห้องของเธอครับและพวกมันได้ดึงเชือกที่ผูกไว้กับโต๊ะจนกระเด็นไปโดนนางเอกจนสลบไปจุนอูที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับก็ตกใจเป็นอย่างมากพยายามจะบินโดรนไปช่วยเหลือเธอครับแต่ก็ดันถูกซอมบี้ตบโดนจนพังเสียในขณะที่ยูบินเพิ่งได้สติกลับมาเนี่ยได้จัดการตัดมือของซอมบี้ทิ้งไปก่อนครับก่อนที่มันจะสามารถปีนเข้ามาในห้องเธอได้ทันซึ่งในคืนนั้นเองจุนอูได้ตัดสินใจออกจากห้องตัวเองเพื่อจะไปหาอาหารที่ห้องอื่นซึ่งเขาพยายามจะเข้าไปที่ห้องต่างๆที่ไม่ได้ล็อกและไปหยิบอาหารออกมาให้ได้และในห้องนี้ครับเป็นห้องของชายหนุ่มปริศนานักปีนเขาคนหนึ่งที่มีอุปกรณ์ปีนเขาเต็มไปหมดรวมไปถึงสายสัญญาณครับที่เขาต้องการจะใช้ทำเป็นวิทยุสื่อสารด้วยแต่ไม่ทันไรครับซอมบี้เจ้าของห้องก็ตื่นขึ้นมาแบบพอดีพยายามจะพุ่งตัวเข้าไปกัดพระเอกแต่จุนอูก็สามารถเอาชีวิตหนีรอดออกมาจากห้องนั้นได้สำเร็จและได้เอาวิทยุสื่อสารจากห้องข้างๆครับกับช็อกโกแลตไปให้ยูบินและยูบินก็เลยได้ขอบคุณเขาที่เอาอาหารมาให้ คือจุนอูได้กล่าวขอบคุณยูบินครับที่ช่วยชีวิตเขาไว้ในตอนนั้น ถ้าไม่ได้เธอครับเขาคงตายไปแล้ว แล้วภาพก็ได้แสดงให้เห็นว่าห้องของยูบินนั้นก็มีเชือกผูกไว้เหมือนกัน ยูบินก็เลยขอให้เขาครับไม่พูดถึงเรื่องผูกคอกันจะได้ไหม จุนอูก็เลยชวนเธอครับมาต้มรามยอนกินด้วยกันสิ ทั้งสองคนครับก็เลยนอนคุยกันอย่างสบายใจ แล้วจุนอูก็ได้ยินเสียงฝนตกขึ้นมา ทั้งสองคนก็ไม่รอช้าสิครับรีบไปเตรียมตัวรอน้ำฝนเก็บไว้ แต่ความจริงแล้วนั้นไม่ใช่เสียงฝนครับ แต่มันกลับเป็นเสียงฝีเท้าของซอมบี้ที่วิ่งกรูกันเข้ามาในอาคารกันอย่างประหลาดใจ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ซอมบี้จำนวนมากครับอยู่ใต้ตึกของพวกเขาไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วยูบินในตอนนั้นก็ทำพลาดท่าทำของตกลงพื้นเข้าจนได้ครับ ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าฝูงซอมบี้พวกนั้นวิ่งกรูเข้าไปที่ห้องของนางเอกจนเต็มไปหมด จุนอูพยายามจะช่วยเธอครับโดยการกดโทรไปที่ห้องข้างๆ ใช้เสียงในการดึงล่อพวกซอมบี้เอาไว้ ให้มันไปรุมอยู่ที่หน้าห้องที่มีเสียงแทน แต่พวกเขาก็ต่างรู้กันดีครับว่านี่เป็นเพียงแค่การถ่วงเวลาก็แค่นั้น ยูบินก็เลยบอกว่าเธอรู้มาว่าชั้นแปดของตึกของจุนอูไม่มีใครอยู่ครับ เราควรจะไปอยู่ที่นั่นกันดีไหม พวกเขาทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจกันอย่างไม่ยากเย็นนัก เตรียมตัวจะออกไปด้วยกันครับ ไปอยู่ที่ชั้นแปดของตึกจุนอู ซึ่งยูบินที่เป็นนักปีนเขาอยู่แล้วเนี่ยจึงทำการมัดเชือกเอาครับ และลอยตัวข้างล่างมาได้สำเร็จ ก่อนที่ยูบินจะวิ่งหนีซอมบี้ครับและต่อสู้กับพวกมันจนหนีออกมาได้อย่างรวดเร็ว เธอคนนี้เอาตัวรอดเก่งมากๆแบบที่ว่าโอจุนอูครับถึงกับอึ้งไปเลย จุนอูในตอนนั้นก็เลยรีบวิ่งมาสมทบกับยูบิน เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ วิ่งหนีขึ้นตึกไปและขึ้นไปชั้นแปดให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งในตอนนั้นเองครับก็มีชายปริศนาเปิดประตูห้องออกมาช่วยเหลือพวกเขาทั้งสองคนไว้ได้ทัน ซึ่งคุณลุงที่ช่วยพวกเขาไว้ครับก็เอาน้ำดื่มและก็อาหารให้กับยูบินกับจุนอูได้กินอย่างสบายใจ คุณลุงได้บอกว่าจะมีทีมกู้ภัยมาช่วยทั้งสองคนนี้ครับ แต่ทว่ายูบินก็สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่าง ว่าห้องนี้ครับมีของที่เหมือนกับเป็นห้องของเด็กอ่อน แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะถามอะไรต่อ จุนอูกับยูบินก็สลบไปเพราะฤทธิ์ยาของลุงได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรก คือคุณลุงคนนี้ได้ลากยูบินมาที่ห้องห้องหนึ่งในห้องนี้ครับมีร่างของหญิงซอมบี้ถูกมัดเอาไว้อยู่ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือเมียของลุงนั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์ของคุณลุงก็คือ จะจับตัวของนางเอกครับมาเป็นอาหารให้กับเมียของลุงได้แดกทว่าในตอนนั้นเองที่จุนอูเพิ่งตื่นขึ้นมาครับได้จ่อปืนไปที่ลุง มันก็เลยทำให้ลุงที่คิดว่ายูบินนั้นตายไปแล้วเนี่ยเขาจึงเปิดประตูห้องขังที่เคยขังเมียไว้ครับ แต่กลับพลาดท่าโดนเมียตัวเองกัดเข้าไปจนตายครับ ในขณะเดียวกันนั้นเอง ทั้งสองพระนางก็เห็นเฮลิคอปเตอร์ครับบินอยู่เหนือท้องฟ้า ซึ่งพระเอกกับนางเอกก็เลยพากันตัดสินใจ จะหาทางขึ้นไปบนดาดฟ้าครับเพื่อขอความช่วยเหลือ จนทั้งสองคนสามารถฝ่าฝูงซอมบี้นับร้อยขึ้นมาได้ แต่ก็ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์พวกนั้นครับได้บินหมดไปเป็นที่เรียบร้อยละและฝูงซอมบี้ก็บุกเข้ามาข้างบนดาดฟ้าได้สำเร็จ ทั้งยูบินกับจุนอูในตอนนี้ก็เลยสิ้นหวังกันเป็นอย่างมาก ในการจะหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ครับ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเฮลิคอปเตอร์ที่ว่าได้วนกลับมาอีกครั้งเหล่าทหารพวกนี้ได้กราดยิงกระสุนไปยังซอมบี้พวกนี้จนสิ้น และสามารถช่วยเหลือจุนอูกับยูบินได้ในที่สุด ก่อนที่ทหารครับจะพาสองคนนี้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ และข้างบนนี้ก็มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ทั้งสองคนนี้ก็ได้รับข้อความจำนวนมากมายจากครอบครัว ซึ่งหนังก็ได้ฉายให้เราคนดูได้เห็นว่า พวกเขาครับสามารถรอดมาได้เนื่องจากพลังของโลกโซเชียล ที่จุนอูครับเคยโพสต์รูปตัวเองเก็บไว้พร้อมกับรายละเอียดที่อยู่ จึงทำให้พวกทหารครับสามารถมาช่วยเหลือพวกเขาได้สำเร็จ แล้วตัวหนังก็ได้ตัดจบลงไป ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวใน Alive คนเป็นฝ่านรกซอมบี้ได้จบไปเนี่ยความรู้สึกหลังดูจบครับเรียกได้ว่านี่เป็นหนังซอมบี้เกาหลีอีกเรื่องหนึ่งครับที่มีความแปลกใหม่และเป็นเอกลักษณ์ตัวเองเป็นอย่างมาก ให้ตัวละครครับเอาชีวิตรอดในห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่สามารถออกไปจากห้องได้เลย อีกทั้งยังถูกปิดกั้นจากโลกภายนอกครับที่สัญญาณต่างๆถูกตัดขาดหายไปหมดแถมยังมีฉากที่พักชินเฮครับได้ต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ที่บอกได้เลยถึงแม้จะเอามาเพียงสั้นๆครับแต่ก็ทำให้คนดูอย่างเราประทับใจกันมากเลยทีเดียว Alive ก็เลยถือเป็นหนังซอมบี้ครับที่ไม่ได้ชวนให้ตึงเครียดเหมือนกับหนังเรื่องอื่นสักเท่าไหร่นักแถมยังมีฉากกุ๊กกิ๊กของตัวละครครับทำให้เราคนดูรู้สึกว่ามันเบา และก็ผ่อนคลายขึ้นมาบ้างนับว่าเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของหนังซอมบี้เรื่องนี้กันเลยทีเดียว และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่องหนังใหม่ๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปสปอยหนังสนุกๆแบบนี้มาลงครับ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปแบบนี้ก่อนใครเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับทีมงานแล้วก็แอดมินคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรามากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ